สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า <coughs> กับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คืนที่ผ่านมา และวันนี้จะเดินทาง ไปทำการแสดง อยู่ที่ไหน อำเภออะไรจังหวัดอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ และ <coughs> ก่อนจะไปเล่า ผมก็จะมาขอเล่า เกี่ยวกับผลงาน ของเมื่อวานนี้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือ ช่วง กลางวัน น้อง อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจและทีมงาน เสียนนท์ก็ได้พากันไป เข้าห้องอัดแผ่นเสียงอยู่ที่สถานีวิทยุ 97 เมกะเฮิรตซ์อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อไป <coughs> อัดเสียง เกี่ยวกับเพลงเพชรชาวดิน ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพื่อประกอบกับ ภาพยนตร์คายอ้อ และภาพยนตร์คายอ้อก็จะทำการแสดงในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 ก็ ไปรับชมรับฟังได้นะครับ กับผลงานเพลง เพชรชาวดิน ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ และ ช่วงตอนเย็นๆน้องก็ได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี พ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาให้กำลังใจอย่างถล่มทลาย คนเป็นหมื่นเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าสุดยอดมากสำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้พ่อโจก็ได้มาเมื่อคืนนี้ และ สำหรับ วันนี้ สาวน้อยบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่ บ้าน <coughs> หนองผือ ตำบลหนองบัวอำเภอ โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ผมก็ขอเรียนเชิญแถว <coughs> บริเวณใกล้หรือใกล้ แถวอำเภอโกสุมและแถวตำบลหนองบัว เดินทางมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคณะสาวน้อยทุกคนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อยู่ที่บ้านหนองผือ ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ